สวัสดีค่ะทุกคนอาจารย์ชีวานารยาศรีตุลค่ะ จากช่องดวงชีวา นั่นแหละช่องนี้แหละค่ะ ไม่เจอกันนานมากมากหลายเดือนเลยค่ะ ด้วยความที่มีความยุ่งวุ่นวายหลายประการเกิดขึ้นในชีวิต หมายถึงว่ายุ่งเรื่องของงานนั่นแหละค่ะ ก็เลยเหมือนไม่มีเวลามาทำคลิป YouTube เลยนะคะ ก็วันนี้เป็นวันดีๆนะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทำคลิปณวันนี้เลยนะคะ ก็เป็นวันสิ้นปีวันสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ก็เลยอยากเจอทุกคนนะคะ ในส่วนของ เอ่อ วันนี้ค่ะ อาจารย์วาเนี่ยจะพูดเรื่องของ เอ่อพื้นดวงนะคะ ของคนที่เกิดทั้ง สิบสอง ลัคนาราศี ในส่วนของปีหน้าค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงชะตาของแต่ละลัคนาราศีเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ ในส่วนของปีหน้านะ เดี๋ยวอาจารย์วาพูดก่อน จะมีดาวพฤหัสบดีนะคะ ทำการโคจรยกย้ายในวันที่ แปด เมษายนนะคะ ปีหน้านะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีดาวใหญ่ คือดาวพฤหัสบดีโคจรยกย้ายนะคะ หนึ่งดวง และนะคะ ราหู ราหูอาจารย์วาไม่พูดว่าเป็นดาวนะคะ ราหูเป็นเงาของโลกนะคะ ราหูเนี่ยจะโคจรย้ายราศีนะคะ ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะ ย้ายใกล้ๆกันเลยนะ ใกล้มากนะคะ ราหูย้ายจากราศีพฤษภนะคะ เข้าสู่ราศีเมษในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ส่วนดาวพฤหัสบดีค่ะ ย้ายจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนนะคะ ในวันที่ แปด เมษายน ทีนี้แน่นอนค่ะ ทุกครั้งที่ดาวใหญ่ย้ายนะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในชะตาชีวิตของมนุษย์เรานะคะ ณ วันนี้ค่ะ มาเริ่มกันที่ชาวลัคนาราศีเมษนะ ชาวลัคนาราศีเมษค่ะ ราศีเมษเนี่ยเป็นราศีของดวงเมืองประเทศไทยเนาะ อ่ะ ทีนี้นับตั้งแต่ปีใหม่แล้วกัน ไปจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม ราหูยังอยู่ที่เรือนกระดุมพระของคุณนะคะ ซึ่งแน่นอนก็หมายความว่ายังเจอกับพิษของราหูค้นทรัพย์ เมษคุณก็จะมีปัญหาเรื่องของการเงินทรัพย์สิน มันก็มีเกณฑ์ที่จะสะดุดหรือนะคะ ถ้าคุณหาเงินได้มาก มันก็ออกไปมาก ราหู นะคะ อยู่ในเรือนไหนนะคะ ก็เป็นมอดเนาะ เป็นมอดคอยกัดกัดกินนะคะ กัดกินนะในเรือนนั้นๆนะคะ แปลว่าต่อให้คุณหาเงินได้เยอะ ก็มีเหตุให้ต้องใช้จ่ายออกไปมากนะคะ หรือจะต้องติดขัดขัดสนด้านของการเงิน ดังนั้นค่ะ คุณยังต้องมีสตินะคะในการใช้จ่ายหลักๆเลยนะคะ พูดถึงเรื่องของราหูที่ค้นทรัพย์อยู่เนาะ ทีนี้ค่ะพอหลังจากราหูยกย้ายนะคะในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะ ราหูจะโคจรเข้าทับลัคนาของตัวเองเนี่ยนะคะ ก็บอกเลยว่าราหูเนี่ยเข้าทับ คุณต้องมีสติมากขึ้น ทีนี้จะไม่ใช่มีสติแค่ระมัดระวังในเรื่องของการเงินหรือเงินทองเท่านั้นนะคะ คุณต้องมีสติในการใช้ชีวิตทุกทุกด้านนะคะ เพราะว่า ราหูเมื่อนะคะทับลัคนาตัวเองก็ต้องกัดกินในส่วนของชะตาชีวิตของเราในปีหน้า กัดกินยังไงล่ะ ราหูความหมายคือการขาดสติลุ่มหลง มัวเมา สีเทา อบายมุขนะคะ ดังนั้นค่ะ คุณจะต้องมีสติอย่าไปหลงกับการพนันอบายมุขสิ่งมัวเมาหรืออะไรเทาๆ ถ้าคุณทำอะไรที่มันเทาๆ คุณก็ต้องระมัดระวังว่าคุณนะคะ จะต้องถูกจับได้และได้รับโทษนะคะ ดังนั้นนะคะ ต้องมีสติในการใช้ชีวิตในทุกๆด้าน อย่าหลง กับสิ่งเร้าสิ่งต่างๆนะคะ อ่ะ ทีนี้ราหูเข้าค่ะ เราต้องเปลี่ยนแปลง ราหูหมายถึงการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นคุณที่เกิดลัคนาราศีเมษนะคะ คุณจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตนะ เปลี่ยนแล้วดี เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีนะคะ ดังนั้นคุณก็ต้องเริ่มวางแผนชีวิตแล้วนะ ว่าฉันจะทำอะไรดี จะเปลี่ยนไปทำอะไร ใช้ชีวิตให้ดีแบบไหนนะคะ ก็ต้องวางแผนได้แล้วนะคะ อย่ามึนเมาทำอะไรที่มันผิดศีลธรรมจรรยานะ อ่า สำหรับชาวลัคนาราศีเมษ ถ้าคุณเดินทางสายขาว ขาวสะอาดนะคะ คุณก็จะอยู่รอดปลอดภัย ถ้าคุณกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง คุณก็จะอยู่รอดปลอดภัยนะคะ ถ้าคุณไม่กล้าเปลี่ยน คุณก็อาจจะต้องเจอกับความอึดอัดกดดัน มีปัญหารุมเร้าในหลายๆเรื่องนะคะ ปีหน้าต้องพร้อมรับกับความเปลี่ยนแปลงและกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงมัน โอเคนะคะ ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวยังไงอาจารย์วาก็คงทำคลิปออกมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ในช่วงที่ดาวย้ายเนาะ อ่ะ ทีนี้ค่ะ พูดถึงดาวพฤหัสบดีนะคะ ที่โคจรอยู่นะคะ ในช่วงนี้เนี่ย ตอนนี้ค่ะ พฤหัสโคจรอยู่ในเรือนลาภะ คุณก็ยังมี ยังพอมีโชคลาภหรือมีรายได้เสริม หรือมีเงินพิเศษนะคะ จ็อบพิเศษจากอะไรบางอย่างที่คุณทำก็ได้ หรือจากคนสนิทคนที่ เขารักคุณนะคะ ก็อาจจะมีเงินมีอะไรพิเศษพิเศษเข้ามา ทีนี้พอช่วงที่ดาวพฤหัสบดีย้ายก็คือ แปด เมษายนนะคะ พฤหัสบดีเนี่ยเข้าไปอยู่ในมุมวินาศของดวงชะตา ดาวพฤหัสหมายถึงดาวบุญกุศลเนาะ ก็อาจจะไม่ได้ช่วยนะคะ ไม่ได้เป็นตัวช่วยที่ดีให้คุณสักเท่าไหร่นัก ดังนั้นค่ะ เหมือนเจอสองเด้งเลยทั้งราหูทับทั้งพฤหัสก็ไม่ช่วย พยายามมีสตินะนะคะ อ่ะ ถัดมาค่ะจบไป หลายคนฟังแล้วก็แบบหืม พอ เอ่อ เมษลัคนาราศีแรกก็แบบหนักเลยเหรออาจารย์ อย่าเครียด อย่าเครียด อ่ะ ทีนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะ อาจารย์วาไปแบบเร็วๆนิดนึงแล้วเนาะ <laughs> อ่ะ ในส่วนของปีหน้านะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ ก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภนะ โชคลาภมีโอกาสที่จะมีตลอดทั้งปีปังอยู่นะนะคะ โชคลาภที่อาจารย์วาหมายถึงค่ะ เป็นทั้งในเรื่องของโชคลาภที่เกิดจากรายได้เสริมของคุณ รายได้เสริมของคุณนะคะ เป็นเงินพิเศษนะคะ รวมถึงการเสี่ยงโชค เสี่ยงโชค เสี่ยงดวงนะคะ คุณมีโอกาสที่จะปังนะคะ โดดเด่นในเรื่องของโชคลาภการเงินตลอดทั้งปี ถือว่าเป็นเรื่องดีๆที่น่ายินดีกับคุณนะคะ ไปแบบเร็วๆเนาะ อ่ะ มาค่ะ ในส่วนของชาวลัคนาราศีมิถุน มิถุนนะคะ โดดเด่นในเรื่องของการงาน ปีหน้างานรุ่งงานปัง ผลงานจะโดดเด่นนะคะ จะมีชื่อเสียงในสายงานของคุณเองนะ สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน การงานมั่นคงค่ะ ใครที่ ทำงาน ประจำก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ ใครที่ทำธุรกิจของตัวเองก็มีโอกาสที่จะขยายสาขานะคะ มีความมั่นคงในเรื่องของการงานมากขึ้นและงานนำมาซึ่งเงินแน่ๆอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะมีโชคลาภเหมือนกันลาภลอยนะคะ คล้ายๆชาวพฤษภนะ มีความโชคดีในเรื่องของลาภลอยด้วย แต่คุณจะเด่นในเรื่องของการงานมากที่สุดนะคะ ถัดมาค่ะสำหรับชาว กรกฎนะคะ ชาวกรกฎโดดเด่นในเรื่องของความสำเร็จเป้าหมายในชีวิต สิ่งใดที่คุณเคยคิดมุ่งหวังปรารถนา อยากที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต คุณมีโอกาสที่จะได้รับมัน คือได้รับผลสำเร็จหรือความสำเร็จนั้นภายในปีหน้านะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของงานแหละ แต่จะเกิดความสำเร็จขึ้นนะคะในชีวิต ทีนี้อาจารย์วาต้องบอกอย่างนี้ค่ะ ขอให้คุณเนี่ย ตั้งใจทำหน้าที่หรือตั้งใจใช้ชีวิตเดินไปหาเป้าหมายของคุณเนี่ยนะคะต้องมีความมุ่งมั่นและอดทนนะแล้วคุณจะได้รับกับความสำเร็จนั้นนะแต่ว่าอย่าทำอะไรที่มัน เอ่อไม่ดีผิดศีลธรรมจรรยาอย่าทำอะไรที่เป็นเทาๆนะคะความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณเดินไปในทางที่ถูกที่ควรเดินไปในทางที่ถูกต้องถ้าคุณหลงทางผิดทางไปในทางที่ผิดกรกฎคุณก็อาจจะนะคะนอกจากจะไม่ประสบความสำเร็จแล้วมันก็จะก่อเกิดเรื่องไม่ดีหลายๆอย่างขึ้นในชีวิตคุณคือคุณต้องเข้าใจก่อนว่า บางคนค่ะใช้คำว่าทำชั่วขึ้นเนาะอาจารย์วาขออนุญาตพูดแบบนี้บางคนทำชั่วขึ้น คำว่าทำชั่วขึ้นเนี่ยหมายถึงว่าในช่วงระยะเวลาหนึ่งอาจจะหลายปีหน่อยบางคนมองว่าโหไอคนเนี้ยมันทำไม่ดีทำผิดทำชั่วมาตั้งหลายปีทำไมมันยังอยู่ได้ทำไมมันยังรวยแบบฐานะการเงินดีชีวิตดีดีอ่ะมันมันทำเอ่อเรียกว่าในช่วงเวลานั้นน่ะเขาทำชั่วขึ้นแต่สุดท้ายแล้วค่ะย่อมได้รับผลแห่งกรรมหรือการกระทำนั้นแน่นอนแต่แค่ตอนไหนแค่นั้นเองแต่สำหรับชาวกรกฎอย่าพึ่งทำอะไรที่เป็นเทาๆหรือไม่ดีในปีหน้าพยายามทำดีจริงๆไม่ควรทำทุกปีแหละแต่เตือนไว้ก่อนนะคะให้คุณมีสติในการใช้ชีวิตให้มากถัดมาค่ะเมื่อยแขนเหมือนกันเนาะ <laughs> อ่ะถัดมาสำหรับชาวสิงห์คนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์นะคะในช่วงสี่เดือนแรกก่อนที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะโคจรยกย้ายค่ะ คุณเนี่ย เรียกว่าจะเจอสิ่งดีๆจะมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตอาจจะมีคนแนะนำชวนลงทุนในสิ่งต่างๆหรือนะคะเจอคู่ครองเจอคนรักเจอคนที่ถูกใจเนี่ยแหละมีคนเข้ามาในชีวิตอย่างน้อยๆ สองถึงสาม คนสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ คุณเลือกเองนะหมายถึงว่าถ้ามีคนเข้ามาในชีวิตแล้วอ่ะคุณก็เลือกเอาเองละกันว่าจะเอาใครนะคะก็เลือกให้ดีๆนะคะทีนี้แต่พอหลังจากที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรย้ายขึ้นไปที่ราศีมีนนะดาวพฤหัสเนี่ยค่ะจะโคจรเข้าไปอยู่ในภพมรณะของคุณช่วงหลังจากที่พฤหัสย้ายก็คือแปดเมษายนเป็นต้นไปช่วงนั้นคุณอาจจะต้องรับศึกหนักคุณอาจจะต้องเจอกับศึกหนักหมายถึงว่า มันจะมีปัญหาหลายๆอย่างเข้ามาในชีวิตคุณและคุณก็ไม่มีสติมากพอที่จะจัดการกับปัญหาเหล่านั้นได้ระวังในเรื่องของการหลงตัวเองนะคะต้องหัดฟังคนอื่นนะต้องฟังคนอื่นนะคะตัดสินใจหรือคิดอะไรด้วยตัวเองไม่ได้จะเกิดความผิดพลาดขึ้นมาดังนั้นค่ะสิงห์อาจารย์วาก็พยากรณ์ไว้ประมาณนี้นะก็เดี๋ยวยังไงก็ตามเนี่ยอาจารย์วาคงพยากรณ์อีกอีกคลิปถัดไปนะคะใกล้ๆวันที่ดาวย้ายแล้วกันนะเอาประมาณนี้ก่อนนะคะ อ่ะช่วงสี่เดือนแรกสามเดือนแรกสิเนาะเพราะว่าแปดเมษาก็ย้ายแล้วประมาณสามเดือนแรกถือว่าเป็นเดือนที่ดีมากๆคุณก็พยายามกอบโกยสิ่งดีๆให้ได้มากที่สุดนะคะถัดมาค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีกันชาวลัคนาราศีกันค่ะในช่วงสามเดือนแรกเนี่ยดาวพฤหัสโคจรอยู่ในมุมอริของคุณก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของผู้ใหญ่มีปัญหาในเรื่องของครอบครัวหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ไม่ค่อยสบายใจหรือว่าไม่ค่อยลงตัวเกิดขึ้นนะคะแต่พอหลังจากที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีมีนซึ่งนะคะจะไปเป็นเกษตราธิบดีและเล็งลัคนาคุณในเรือนปัตตนินะคะ เรียกว่าลัคนาราศีกันเนี่ยแฟนพารวย คู่พารวยนะคะก็ สิ่งดีๆอะไรหลายๆอย่างนะคะมาจากคนรักของคุณหรือว่าแฟนของคุณนั่นแหละอ่าเขาจะนำพาให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตแปลว่าถ้าใครมีแฟนโชคดีนะอ่ะใครที่ยังโสดอยู่ยังไม่มีก็อาจจะมีคนเข้ามาในชีวิตนั่นแหละนะคะแล้วก็เลือกดีๆค่อยๆเลือกนะคะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาหลายคนอยู่นะก็ค่อยๆเลือกค่อยๆตัดสินใจนะคะอ่ะในส่วนของชาวกันโชคดีในเรื่องของแฟนคู่ครองนำความสำเร็จมาให้พารวย รวยนะเออจะมีความมั่นคงในฐานะ การเงิน นะคะเอ่อเรียกว่ามีโอกาสที่จะได้บ้านใหม่หรือว่าได้รถใหม่ด้วยในปีหน้ายกระดับฐานะนะคะถัดมาชาวตุลนะคะชาวตุลเนี่ย ปีหน้านะคะต้องค่อนข้างที่จะ ควรใช้คำว่าควรมีสติในการใช้ชีวิตให้มากนะคะระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพ ความเจ็บป่วยนะมีโอกาสที่จะ มีปัญหาเรื่องของความเจ็บป่วยไข้ไม่สบายดังนั้นค่ะชาวตุลก็พยายามอาจารย์วายอยากแนะนำว่าออกกำลังกายนี่แหละค่ะกินอาหารให้ถูกสุขลักษณะอนามัย รู้จักที่จะดูแลตัวเองนะคะแล้วก็พยายามอย่าเครียดเยอะนะคะมันมีปัญหาอยู่แล้วมีโอกาสที่จะขัดใจหรือมีปัญหากับผู้ใหญ่ด้วยนะคะก็ต้องมีสติแน่นอนอะต้องมีสติอยู่เสมอคนเราขาดสตินี่คือไม่ไหวเลยคือตายเลยนะเราต้องมีสติเท่านั้นเราถึงจะรอดนะชาวตุลอาจารย์วาก็พยากรณ์ไว้ประมาณนี้ถัดมาค่ะสำหรับชาวพิจิกนะคะเหนื่อยเหมือนกันเนาะ ไม่ได้พูดนานก็รู้สึกแบบเออเหนื่อยเหมือนกันนะคะแล้วก็เมื่อยแขนนะเออหลายคนก็บอกแล้วจะบ่นทำไมเมื่อยแขนแล้วทำไมไม่เอาติดไว้ที่เสื้อเออเสื้อมันเป็นแบบนี้รู้สึกว่ามันไม่สวยแล้วหลายคนก็อาจจะแบบเออแล้วถือว่าอย่างนี้มันสวยเหรอเออช่างมันเถอะ <laughs> อ่ะถึงไหนนะพิจิกนะคะสำหรับชาวพิจิกนะคะปีหน้านะคะปีหน้าเนี่ยหลังจากที่ดาวพฤหัสบดีค่ะ โคจรขึ้นไปที่ราศีมีนจริงๆแล้วเนี่ย พฤหัสไปอยู่ในเรือนปุตตะก็โอเคนะมันหมายถึงการขยับขยาย การมีโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะมีงานใหม่ๆมีจ็อบพิเศษใหม่ๆอ่าอยู่ในช่วงที่กำลังพัฒนาผลงาน พัฒนาโปรเจกต์พัฒนางานนี่แหละค่ะแล้วก็โชคดีในเรื่องของลูกน้องลูกเต้าบริวาร นะช่วยเหลือดีนะคะก็มีการที่จะ ลงทุนอะไรใหม่ๆและมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะในด้านดีก็คือประสบความสำเร็จนะคะกับการลงทุนอะไรใหม่ๆนะคะในปีหน้าถัดมาค่ะสำหรับชาวธนูธนูโดดเด่นมากเลยจ้ะพี่จ๋ายินดีกับชาวธนูด้วยนะคะหลังจากพฤหัสบดียกย้ายแล้วนะคะพฤหัสสีทรงศักดิ์ช่ำช้อยเป็นเกษตรอยู่ในเรือนพันธุนะคะชาวธนูคุณจะได้บ้านใหม่ ได้รถใหม่ได้บ้านหลังใหญ่หลังโตถูกใจอืมโชคดีเรื่องของบ้านนะคะก็จะมีทรัพย์สมบัติมีมรดกนะคะหรือหรืออาจจะซื้อที่ดินก็ได้ถ้าไม่ใช่บ้านก็เป็นที่ดินเป็นรถนะมีโอกาสที่จะเกิดความมั่นคงในชีวิตเออโชคดีดวงดีหยิบจับทำธุรกิจค้าขายอะไรก็รุ่งเรืองปังเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งธนูค่ะยินดีด้วยนะคะคุณเป็นคนดวงดีในปีหน้าโชคลาภก็มี งานก็ปังนะคะ ได้สิ่งที่อยากได้ตามที่หวังก็ขอให้คุณตั้งใจทำมันให้ดีแล้วกันเพราะอาจารย์วาบอกเสมอว่าถึงเวลาดวงดี ต้องรีบกอบโกยใช้คำว่ากอบโกยคุณต้องตั้งใจและขยันมุ่งมั่นให้มากในช่วงเวลาที่คุณดวงดีนะคะถ้าคุณไปขยันตอนดวงไม่ดีอะนึกออกไหมถ้าไปขยันตอนที่ดวงไม่ดีก็มันก็ไม่มันก็ไม่เกิดผลสำเร็จอะค่ะ ขายแทบตายไม่มีลูกค้าอุดหนุนไม่มีคนซื้อทำแทบตายผู้ใหญ่ไม่เห็นผลงานเออมันจะเป็นลักษณะแบบนั้นดังนั้นเราต้องขยันให้มากขึ้นในช่วงเวลาที่ดวงดี อ่ะแล้วเราจะได้รับผลของมันในช่วงเวลานี้แหละถัดมาค่ะสำหรับชาวมกรใกล้จะหมดแล้วเหนื่อยนะชาวมกรนะชาวมกรเนี่ยอาจารย์วานเนี่ยค่อนข้างเป็นห่วงเรื่องของเอ่อการติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของเพื่อนฝูงญาติพี่น้องปีหน้าอาจจะไม่ค่อยใช้คำว่าไม่โอเคก็ได้อะไม่ค่อยโอเคในเรื่องของอ่าความสัมพันธ์กับเพื่อนฝูงญาติพี่น้องรวมถึงการติดต่อเจรจาใดๆไม่ค่อยราบรื่นไม่ค่อยเป็นผลดีกับคุณสักเท่าไหร่นักรวมถึงความคิดความอ่านของคุณนะคะ ในปีหน้า อาจจะไม่สู้ดีหมายถึงว่าเกิดอาการมึนๆงงๆนะคะ คิดอ่านเขียนอะไรก็ตามไม่ไม่ไม่ค่อยได้เรื่องแปลว่าคุณจะต้องมีที่ปรึกษาจะ ต้องปรึกษาคนอื่นก่อนที่จะทำสิ่งใดๆตัดสินใจใดๆนะคะอาจารย์วาอยากที่จะให้คุณเนี่ย พยายามปรึกษาถามคนอื่นหลายๆคนแต่ว่าไม่เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ถามแค่คนสองคนด้วยนะ ต้องเหมือนแบบว่า ปรึกษากับคนหมู่มากอะอ่าแล้วค่อยๆคิดพิจารณาอย่างถี่ถ้วนให้ดีถัดมาค่ะสำหรับชาวมกรนะคะชาวมกรในปีหน้าอ่าเป็นห่วงนะคะเรื่องของเพื่อนฝูงญาติพี่น้องนะคะอาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กับในเรื่องของอ่า มีปัญหานะคะหรือว่ามีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับเพื่อนฝูงหรือว่าญาติพี่น้องของเรานะคะและต้องระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางระวังในเรื่องของการเดินทางโดยเฉพาะการเดินทางไกลการเดินทางต่างจังหวัดนะคะก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุนะคะขึ้นได้ดังนั้นค่ะปีหน้าจะเดินทางไกล ก็ต้องมีสติให้มากนะคะระมัดระวังเรื่องของการเดินทางแล้วก็ความสัมพันธ์กับเพื่อนและญาติพี่น้องเป็นหลักและอีกนิดนึงค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การติดต่อเจรจาใดๆนะคะในปีหน้าระมัดระวังคำพูดคำจาให้มากนะคะสำหรับชาวมกรเนาะอย่าหัวดื้อมากนะคะ <laughs> มกรนี่คือแบบมีความมั่นใจในตัวเองสูงมากคือคุณอาจจะไม่ฟังใครเลยนะคะดังนั้นก็พยายามที่จะ ฟังหรือว่าปรึกษาคนรอบข้างที่น่าเชื่อถือใช้คำว่าที่น่าเชื่อถือนะ คุณเลือกที่จะปรึกษาใครนะคุณก็ต้องดูให้ให้ดีอะค่ะ เลือกปรึกษาคนที่น่าเชื่อถือและมีภูมิมากพอ นะคะอ่ะถัดมาค่ะสำหรับชาวกุมนะคะชาวกุมในปีหน้าดวงดีนะดวงดีตลอดทั้งปียินดีกับคุณด้วยนะคะสำหรับชาวกุมนะคะโชคดีในหลายๆเรื่องในปีหน้าโดยเฉพาะเรื่องของการเงินทรัพย์สินมีโอกาสที่จะหาเงินได้มากหาเงินได้เยอะทั้งงานหลักงานรองงานเสริมนะคะมีโอกาสที่จะมีเงินมีทองเข้ามาในชีวิตมากมายเป็นปีที่มีความสุขสนุกรื่นรม เออมีความสุขในชีวิตอ่าเพราะว่าการเงินดีนะคะและคุณก็รื่นเริงบันเทิงใจดีในปีหน้าเข้าสังคมจ๋าเลยแหละแล้วก็หาเงินได้เยอะได้เก่งนะคะก็ยินดีด้วยแต่ว่าหาได้แล้วก็ต้องรู้จะเก็บเนาะจะได้ไม่มาแบบลำบากในภายหลังถัดมาค่ะสำหรับชาวมีนลัคนาราศีสุดท้ายแล้วอาจารย์ว่าพูดยาวไหมกี่นาทีแล้วอะอ่ะสำหรับชาวมีนนะคะหลังจากที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีมีนก็คืออ่า ลัคนาของคุณเองนะคะ ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเนาะหลังจากที่ดาวพฤหัสบดีย้ายทีนี้คุณจะมีกำลังมีความเข้มแข็งมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นคุณจะมีสติมากขึ้นก่อนหน้านั้นในช่วงสามเดือนแรกอาจจะไม่ค่อยมีสติ ทำอะไรก็เหมือนแบบทำไม่สำเร็จทำไม่ได้นะคะมันไม่ราบรื่นเนาะแต่ทีนี้พอหลังจากที่ดาวพฤหัสโคจรขึ้นไปเป็นเกษตรแล้วคุณก็จะ สามารถที่จะจัดการกับเหล่าปัญหาต่างๆในชีวิตได้อย่างลงตัวได้เป็นอย่างดีคือแก้ไขจัดการควบคุมมันได้นะคะ แต่ทีนี้มันจะมีช่วงที่ราหูโคจรเข้ามาอยู่ในเรือนกระดุมพระชาวมีนจะเจอกับคำว่าราหูค้นทรัพย์ หาเงินได้เยอะมีความมั่นคงในชีวิตตัวเองมีความมั่นคงแข็งแกร่งแข็งแรงแค่ไหนนะคะเป็นอีกเรื่องนึงราหูค้นทรัพย์เป็นอีกเรื่องนึง ก็ต้องระมัดระวังว่าเงินที่หามาได้มันจะละลายทรัพย์ออกไปแปลว่า ต้องจัดการเรื่องของการเงินให้ดีด้วยเงินมีโอกาสที่จะถูกหลอกสูญเสียในเรื่องของการเงินระวังมิจฉาชีพนะคะก็พยายามมีสติให้มากจำไว้เลยอย่าไปหลงเชื่อใครและไม่ต้องให้ใครยืมเงินในช่วงนี้มันไม่ได้คืนหรอกจ้า <laughs> โอเคจบครบทั้งสิบสองลัคนาราศีไม่ขาดใช่ไหมนี่คือแบบด้นสด <laughs> คืออาจารย์วานะอื้อหือเกือบสองเดือนจริงๆค่ะที่ไม่ลงคลิป YouTube เลยอ่าแล้ววันนี้ก็พอนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วค่ะวันนี้มันคือวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมวันสุดท้ายของปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ต้องมีคลิปอะต้องลงคลิปบ้างกลัวว่าชาว YouTube จะลืมหน้าลืมตากันแล้วนะคะก็เลยนี่แหละมาด้นสดตอนนี้เลยนะคะพยากรณ์กันตรงนี้เลยเนาะอ่ะก็อาจจะพยากรณ์ไม่ยังไม่ครบไม่ถี่ถ้วนละเอียดมากนักเอาแบบคร่าวๆพอประมาณก็ถือว่าคิดว่าจะเป็นแนวทางให้คุณได้ไม่มากก็น้อยแหละนะคะคุณก็ค่อยๆค่อยๆฟังค่อยๆคิดตามค่อยๆจับใจความแล้วค่อยเอาไปปรับใช้ในชีวิตไอ้สิ่งที่เตือนนะคะก็ให้ระมัดระวังแต่ไม่ต้องแบบกลัวหรือไม่ชอบเกลียดคำพยากรณ์ไม่ดีเลยทำไมพยากรณ์แบบนี้มันเป็นคำพยากรณ์จากดวงดาวนะคะที่อาจารย์วาอ่านนะคะแล้วก็พยากรณ์ไป ชีวิตคนเราอ่ะมันมีเรื่องดีและเรื่องไม่ดีอยู่เสมอเข้ามานึกออกไหมคือมันมีสุขมีทุกข์อ่ะคือจะให้พยากรณ์แบบดีอย่างเดียวเลยคุณก็จะไม่ได้ระมัดระวังตัวอะไรเลยถูกไหมคือคุณต้องเข้มแข็งอ่ะจิตใจต้องเข้มแข็งนะคะคนเราเนี่ยมันต้องเจอกับสิ่งที่ไม่ดีอยู่แล้วในช่วงเวลาหนึ่งอ่ะ และเจอกับสิ่งดีๆในช่วงเวลาหนึ่งดังนั้นเนี่ยถ้าว่าไม่ดีนะคะก็ระมัดระวังอ่าหรือว่าปรับปรุงตัวเองหรืออะไรที่ทำไม่ดีอยู่คุณก็จะได้ชะงักหยุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนเรื่องที่ดีพยากรณ์ว่าดีคุณก็ต้องตั้งใจ ทำให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปในการการกระทำของคุณในสิ่งดีๆที่คุณทำอยู่ก็ทำให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปก็บอกแล้วว่าช่วงที่ดวงดีก็ทำให้มันดีตอนที่ดวงไม่ดีก็ต้องทำให้ดีเหมือนกัน <laughs> นะคะเพียงแต่ว่าผลสำเร็จมันจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เราดวงดีนั่นแหละค่ะฝากไว้ประมาณนี้นะคะหวังว่าหลายๆคนจะเข้าใจในสิ่งที่อาจารย์วาสื่อออกไปนะคะก็อาจจะมีคนเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างชอบบ้างไม่ชอบบ้างอันนี้ก็อยู่ที่ความคิดวิจารณญาณของแต่ละบุคคลอยู่ที่ดวง ของเขาเรียกว่าอะไรนะ อยู่ที่ว่าบุญเราสัมพันธ์กันไหม <laughs> อ้าวโอเคค่ะก็วันนี้ค่ะเป็นวันสิ้นปีอย่างที่บอกอาจารย์วาทำคลิปในวันนี้เลยก็อยากให้ คุณทุกๆคนนะคะที่ฟังคลิปนี้ที่ดูคลิปนี้อาจารย์วาอยู่นะคะก็ขอให้คุณ มีสติสิ่งแรกต้องการมากว่าอยากให้คุณทุกคนมีสตินะคะและมีสติปัญญาที่ดีต้องใช้คำว่ามีปัญญาที่ดีนะมีปัญญาที่ ลึกซึ้งนะคะลึกซึ้งในทั้งเรื่องของธรรมะนะคะคำว่าลึกซึ้งของอาจารย์บาเนี่ยอยากให้คุณเนี่ยมีสติปัญญาที่ลึกซึ้งในธรรมะหรือว่าเข้าใจเข้าใจในความเป็นไปของโลกใบนี้ในธรรมชาตินะคะที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะอยากให้คุณมีความเข้าใจลึกซึ้งแบบถ่องแท้ถูกต้อง นะคะแล้วคุณจะใช้ชีวิตได้ดีอ่ะจริงๆแล้วถ้าเรามีสติเราจะใช้ชีวิตได้ดีแม้กระทั่งช่วงที่เราดวงไม่ดีต่อให้เราเจออะไรรุมเร้ามากมายเข้ามาในช่วงจังหวะที่เราดวงไม่ค่อยดีเราก็ยังอยู่กับมันได้ เราจะแก้ปัญหาได้และผ่านมันไปได้แบบง่ายๆขอให้คุณมีสติปัญญาที่ดีค่ะแล้วก็ขอให้คุณมีจิตใจที่ดีถ้าคุณมีสติปัญญาดีแน่นอนคุณต้องมีจิตใจที่ดีตามมาถูกไหมพอคุณมีสติแล้วคุณจะรู้ว่าคุณควรที่จะมีจิตใจยังไงคุณควรที่จะวางจิตยังไงสติที่ดีจะบอกคุณได้ว่าเราควรต้องมีจิตที่ดีนะมีจิตใจที่ดี ถูกไหมอ่าคุณก็จะมีจิตใจที่ดีขอให้คุณมีความสุขนะคะขอให้คุณมีความสุขในวันปีใหม่ขอให้คุณมีความสุขในปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะขอให้คุณ ใช้ชีวิตกันได้อย่าง ถูกต้อง ใสสะอาด นะคะก็ขอแค่นี้แล้วกันเนาะคุณมีความสุขมีสตินะคะคุณใช้ชีวิตได้ถูกต้องใสสะอาด เดี๋ยวอะไรดีๆมันก็จะเข้าหาชีวิตคุณเองนั่นแหละค่ะเนาะก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณมากใครที่ฟังกันมาจนถึง ตอนจบนะคะของคลิปนี้นะคะเอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในปีหน้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โชคดีนะคะทุกคนไปแล้วค่ะ